สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวันวัน ดอทเอเชีย ไปที่สปป.ลาวกันบ้าง ล่าสุดนะครับ ร้านกาแฟ Starbucks ร้านกาแฟแบรนด์ระดับโลก เตรียมเปิดสาขาแรกในประเทศ ที่ห้าง Parkson สาขาเวียงจันทน์ หลังจากเลื่อนการเปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ระบาด เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามมาดูครับ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพจข่าวลาวยุทธเรดิโอรายงานว่า ร้านกาแฟ Starbucks ร้านกาแฟแบรนด์ระดับโลก เริ่มการก่อสร้างและตกแต่งร้านในศูนย์การค้าเวียงจันทน์ คาดว่าจะเปิดเร็วๆนี้ มาทายกันว่ากาแฟหนึ่งแก้วจะตกเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้เว็บไซต์ข่าว บี ไทม์ส ดอท บีช รายงานว่า Facebook ศูนย์การค้า Parkson โพสต์ภาพป้ายประกาศกาแฟ Starbucks เกี่ยวกับการเปิดรับสมัครงานเป็นภาษาลาว รวมถึงโพสต์กราฟิกด้วยตรายี่ห้อ Starbucks พร้อมข้อความภาษาลาว อ่านตรงตามตัวอักษรว่า เตรียมพร้อมชงกาแฟให้ท่านไวๆนี้ ในขณะที่เพจ Facebook เอจิมูราคามิ โพสต์ข้อความว่า สิ้นสุดการรอคอยอีกหนึ่งประเทศที่กำลังจะมี Starbucks สาขาแรกในประเทศ ที่ห้าง Parkson สาขาเวียงจันทน์ และว่าระแวกข้างบ้านเรารู้สึกจะเหลือพม่าที่เดียวที่ยังไม่มีสาขา สำหรับสาขาดังกล่าวนี้จะกลายเป็นสาขาแรกในนครหลวงเวียงจันทน์และของประเทศสปป.ลาว ซึ่งยังไม่มีการระบุวันและเดือนที่ชัดเจนในการเปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการ โดยก่อนหน้านี้เตรียมแผนเปิดสาขาแรกภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ในสปป.ลาวที่แพร่ระบาดมากขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมา ทำให้กระทบต่อแผนการเปิดดำเนินการสาขาแรก เครือข่ายร้าน Starbucks ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ตกอยู่ภายใต้การถือสิทธิ์แฟรนไชส์ของบริษัท Coffee Concepts ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ Maxim's Caterers ที่เป็นผู้ถือสิทธิ์แฟรนไชส์ของร้านกาแฟ Starbucks เช่นเวียดนาม กัมพูชา สิงคโปร์ สปป.ลาว นอกจากนี้ยังมีการร่วมลงทุนกับกลุ่มไทยเบฟของนายเจริญสิริวัฒนภักดี ครับการที่ร้านกาแฟ Starbucks ร้านกาแฟแบรนด์ระดับโลกไปเปิดที่ไหน ก็เป็นเสมือนตัวชี้วัดว่าที่นั่นมีการพัฒนาก้าวหน้า และได้รับความนิยมจากคนท้องถิ่น แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ในกรณีของลาวนั้น อาจจะเป็นการท้าทายและต้องลุ้นว่าร้านกาแฟแบรนด์ดังระดับโลกนี้จะไปได้แค่ไหน เนื่องจากลาวเป็นแหล่งปลูกกาแฟระดับโลก โดยเฉพาะบนพื้นที่ราบสูงบริเวณจำปาสัก รวมถึงบริเวณแขวงเซกอง และแขวงสาละวันแห่งสปป.ลาว ที่เป็นกาแฟมีรสชาติดีระดับโลก เพราะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล ราว หนึ่งพัน เมตร ที่ทั้งหอมและกลมกล่อม หาซื้อได้โดยทั่วไปในสปป.ลาว แถมมีราคาที่ถูกกว่ามาก เมื่อเทียบกับกาแฟ Starbucks ครับ